ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
เก่งอ่ะฟึบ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 เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะคือแบบ stack มันไม่ใช่แค่เป็นการเล่นเฉยๆมันเป็นกีฬามันแข่งระดับโลก
เอ อ ใช่นะโอ้โหจะบอกว่า stack เนี่ย ดีมากเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชงพวกกาแฟชาชักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาทำอย่างเงี้ยโอ้ยแจ๋วเลยเรียกลูกค้ามา
ยังไงเอ่ย อ่ะ อ๋อจริงนะปกติเราจะใช้แค่ลีลาแต่ทีนี้ให้เปลี่ยนแก้วเป็นแก้วพลาสติก
ได้เยอะเลย เออ ใช่
มาทำชุบชุบชุบสองคนไงคนหนึงสลับแก้วลูกค้าแบบว่าเวลารอนานๆจะได้ไม่เบื่อ
เออ ใช่ใช่เคยเห็นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาดังมากต่างประเทศเขาชงชาชักแบบว่า
อ่า
ปุ้ง
แล้วก็หมุน
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ท่าเยอะตลอด
ชาชาดู
โอ
โอ้
้
โอ้ย โอ้ย แล้วก็เทลงมา
อันนี้ชาติไหนเนี่ยวัวชาวอ่ะ
มีมูสคือมันมาจากการที่เขาชอชอชออย่างเงี้ยเหมือนกับฟองมันจะขึ้นเป็นฟูๆเลยเหมือนเป็นวิปครีมแล้วก็ปักเสร็จปุ๊บเรากิน
อ๋อ
หวานมาก
ทำไมหวานมากใส่น้ำตาลเยอะ
หวานมากหวานกว่าปกติที่เรากินกันปกติ
เพราะว่าด้วยการชงไหม
เออ ด้วยการชงเขาจะแบบเงี้ยผู้หญิงผมยาวๆนะแต่ฝั่งนี้เป็นฝรั่งผู้หญิงผมยาวดำๆหน่อย
อ๋อ
อย่างนี้เลย ช้าๆก่อนแล้วก็นี่มีเพลงนะแล้วก็เข้ามาจึงตึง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 จึงแล้วก็อย่างนี้
จริงๆเอ้ยเดี๋ยวนะมันลงมาอย่างนี้มีคนกล้ากินได้เหรอ
เออ แล้วก็อย่างนี้ไม่มันอย่างนี้เทอย่างนี้เออ
อ๋อได้อย่างงี้ก็ดูพี่สีดำเออ
ถ้าอย่างนี้ไม่ให้แล้วแหละ
เอางี้ดีกว่าเราไปดูเด็กน้อยที่เขาดูน่ารักไม่ได้แบบว่าดูแบบจริงๆว่าน้องคนนี้นะคะคือน้องเอเชียนั่นเองอันนี้นี่ก็เป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่นรูบิกนั่นเอง
อ่า ลูบิด ลูบิด
ฮะ
ลูบิด
รูบิก ไม่รูบิกที่มันเป็น
ลูบิด อู้ลูบิด
เดี๋ยวนะมันเป็นคำที่มีความหมายความเดียวเป็นความหมายความเดียวไม่ใช่ความหมายโดยในเออเล่นไปเถอะเดี๋ยวก็โดนตัด
เอ้า ก็ลูบิกอย่างนี้ไม่เหรอลูบิก ลูบิก
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว
ลูบิกอย่างนี้ลูบิกอย่างนี้
รูบิกนะ
เอออ่ะล้อเล่นล้อเล่น
โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าฝีมือการเล่นรูบิกของน้องเอเชียที่มีดีกรีเป็นแชมป์เนี่ยจะเทพขนาดไหนไปดูกันเลย
ถูกต้อง เฮ้ย
โอ๊ย
โอ
มันไม่ก้ลับอ่ะ
นี่เดี๋ยวคอยดูพี่เดี๋ยวคอยดูพี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวคอยดูพี่นะ
พรุ่งนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
โห
เก่งอ่ะเก่งมากเลยเห็นชัดๆอย่างนี้
โอ้ แต่เมื่อกี้เห็นบอกก่อนเข้ารายการเนี่ยนะฮะน้องก็มีการแบ่งไว้แล้วนะว่าอันไหนชนะระดับประเทศอันไหนทวีปอันไหนระดับโลกโอ้โหไหนให้น้องเนี่ยอธิบายหน่อยสิว่าอันไหนที่น้องไปชิงมาแล้วบอกว่าได้แชมป์อะไรมาบ้าง
อ่ะ
ถือว่าเป็นคู่ชีพเลยเนาะ
ใช่เป็น
นี่ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นอะไรคะ
เรียกว่าประเภท Big Q ฮะก็คือจะเป็นประเภทลูกใหญ่
ลูกใหญ่
นะครับก็จะเป็นที่1ประเทศ
ที่หนึ่งประเทศนะคะ Big Cube
แล้วก็อย่างอันนี้ฮะ ก็จะเป็นที่1ทวีป
ที่หนึ่งทวีป
3 กับ 4 ที่หนึ่งทวีปเอเชีย
ฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นที่2ของโลก
โอ
ที่สองของโลก
้
ครับ
นี่ที่บอกเนี่ยนะคือการแข่งขันที่น้องไปแข่งมาได้ของคือว่าได้รางวัลนะฮะได้รางวัลมาจริงๆเริ่ม
โอ้โห
อันนี้คือบิดแบบให้เห็นเลยว่าเราไม่ได้แบบช่วยเหลือแบบบิดเอาง่ายๆอันนี้คือบิดไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเจ้า original ของรูบิกก็คือที่เราเห็นกันนี่แหละเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีแค่เท่านี้นะฮะ
3 คูณ 3
3x3 แต่พอไปมาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เพิ่ม skill ความยากให้มากขึ้น
เพิ่ม skill ความยากเพิ่มรูปแบบลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การเล่นก็ยากขึ้นด้วย
ใกล้แล้วอ่ะตากล้องของเราเริ่มไม่ทำงานกำลังใจจดใจจ่ออยู่ที่รูบิกแล้ว
เรา บิดไปบิดมาโอ้ ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะฮะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องโบกี้ถือลูกนี้ให้ดูว่าแต่ละด้านนี่สีเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่า
เออนี่
เหมือนกันหมดนะฮะ
เหมือนกันหมดเลยนะคะ
และเวลาที่ได้ครับผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้ยากแค่ไหนยากมากจากที่เราเห็นใช่ไหม
จริงแบบต้องบิดบนบิดล่าง
แล้ววินาที ถูกต้อง มากกว่าเจ้าเนี่ย3x3เนี่ยนิดเดียวเองนะฮะ
นิดเดียว
53.38 วินาทีเวลาที่ทำได้นะครับ
โอ้โห ไปแทน
เอ้
ยะ
ย
ฮุกเล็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 ก เราเหลือเชื่อนะเราไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงแล้วก็มีการจับเวลาด้วยนะ
แล้วคือรูบิกมันมีหลายรูปแบบมากมีแบบหกเหลี่ยมแบบ
สี่เหลี่ยมทรงกล่มทรงคางหมู
ใช
ทรงเจดีย์สามยอดทรงภูเขาทอง
เออ ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันมีอะไรที่เด็ดกว่านั้นในคลิปเห็นเปล่า
เออเหรออะไรไม่เยอะขนาดนั้นเหรอ เห็นอะไร
โบกี้เทปนั้นน่ารักมาก <laughs> ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นน่ะเฮ้ยน่ารักนะโบกี้แจกนมด้วยวันนั้นน่ะ
เออใช่น่ารักจริง
ใช่โบกี้แจกนมอ
ๆดูเทปนั้นีเสร็จปุ๊บแล้วดูหน้าตอนนี้
เออคนเรามันไม่ได้การันตีว่าโตขึ้นจะสวยขึ้น
<laughs>
ยอมรับนะจุดนี้แต่แน่นอนว่าตัวโตขึ้น
มาไหนๆพี่ก็แต่งตัวอย่างนี้มาแล้วเรียบร้อยพ
ทำไมี่อ่ะ
พร้อม
พร้อม
พอคลิปต่อไปเลยจ้ะ
อะไร
เฮ้ย
เตะแล้วก็ เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยว
ขาดมาแล้ว
ลูกตกเป อ๋อ
ขาดมาแล้ว
นี่อันนี้นะคะเป็นดอกบอล
ดอกบอล
ดอกบอลน้องพาสเตอร์เฮ้ยฝีมือเทพมากคือน้องเขาเอารองเท้ามาต่อกัน
เออใช่พี่จำได้ว่าเขาเอารองเท้ามาทำอะไรนะไว้บนหัว
จำได้เปล่า อ่าน่าจะใช่
ใช่ป่ะ
รองเท้ามาต่อกัน
ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มี
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีปากกาทำบนลูกบอลเออเอาไว้อย่างนี้คาบ
ปากกาอย่างนี้ด้วย อืม
สุดยอดมากน้องบัสเตอร์จริงเหรอ
พี่ก็ทำได้ พี่อะ อย่างนี้
อ่า เอาขาหนีบ
อย่างนี้ หมุน เออ
<laughs>
อะไรตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้แต่มุมกล้องอ่ะมันกลายมาเป็นตรงนี้ตรงนี้
เปล่า เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
มันก็ปรับต้องหมุน
โอเค
เออ
แต่ว่าน้องพีเจนเนี่ยเขาไม่ได้ท่าแบบพี่ซีนะคือท่าเขาดูดีมี step เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นถึงตัวแทนประเทศไทย
เป็น น้องพาสเตอร์
ใช่
เมื่อกี้บอกอะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
น้องพาสเตอร์ เมื่อกี้บอกใครนะ เมื่อกี้น้องพีเจนโอเคเอาใหม่เมื่อกี้น้อง
ดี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 นะไม่บอกว่าปาเตอร์
น้อง
พาสเตอร์
น้องพลาสเตอร์เมื่อกี้แอบสับสนนิดนึงเออ
น้องพลาสเตอร์ เออมันเป็นกาวใจของพ่อแม่ไง
ใช่ไหม
ตอนแรกพ่อแม่ทะเลาะกันอยู่ ออกมาเสร็จปุ๊บโอ้ยเราไปกาวใจไปเป็นพลาสเตอร์สำหรับเราสองคน
อ
เออื
ม
ก็เลยชื่อพลาสเตอร์อันนี้คือที่มา
ทำไมไม่ชื่อแบบน้องเทปกาวอาจจะพี่ชื่อเทปกาวก็ได้
ตื่นโตมาดมกาวก็แย่นะ <laughs> โอเคไปดูกันเลยครับ
Sometimes I need to remember just to breathe. Sometimes I need you to stay away from me. Sometimes I'm in disbelief, I didn't know. Somehow I need you to go. Forget our memories, forget our possibilities. What you were changing me into. Just give me myself back and don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay. Sometimes I feel like I trusted you too well. Sometimes I just feel like screaming at myself. Sometimes I'm
โอ้โห
ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดมากๆเมื่อกี้ยืนดูกันอยู่นะฮะ
มีอย่างนี้ด้วย สุดยอดอ่ะ
เราก็แบบว่าพื้นที่เนี่ยอาจจะแคบไปหน่อยจริงๆแล้วน้องสามารถเดาะได้สูงกว่านี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้น้องทายก่อนชื่ออะไรครับ
ใช่ จริง
ครับ ชื่อพัตเตอร์ครับ
พัตเตอร์
พาส
ครับ
นะฮะ
เตอร์
พัตเตอร์ชื่อจริงชื่ออะไรเรียนที่ไหนยังไง
ครับ ชื่อภูรเดช เนตรสุวรรณครับ อยู่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีครับ
ครับ นี่นะฮะนนทบุรีใกล้ๆนี่เองเนาะ
ครับ
ใช่แล้ว
นะฮะอ่ะเดี๋ยวถามน้องพาสเตอร์ก่อนนะฮะน้องพาสเตอร์นี่ มีความสนใจในเรื่องของการเล่นฟุตบอลมาตอนอายุเท่าไหร่
ครับก็สนใจตอนแรกๆก็อายุประมาณ7ขวบครับ
อืม
7 ขวบ
อืม
แล้วก็ที่จริงเริ่มสนใจแบบชอบมากคือ
เลย
ครับ
ตอนอายุ9ขวบครับ
9 ขวบใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเราได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีแรงบันดาลใจจากอะไรเราถึงเริ่มชอบมันขึ้นมากีฬานี้
ครับก็
อืม
เป็นกีฬานี้เป็นกีฬาที่ใช้กำลังเยอะครับ
ครับ
และใช้เทคนิคและฝึกสมาธิในตัวครับและอีกอย่างคือเป็นกีฬาชนิดใหม่
อืม
และมีคนเล่นน้อยมาก
อืม
แต่เขามีจัดชิงแชมป์โลกแล้วครับ
โอ้แล้วอย่างนี้เล่านิดนึงคือเราเริ่มแข่งรายการแรกเลยที่แบบว่าสุดๆรายการแรกเนี่ยที่ทำให้คนรู้จักเราเนี่ยคือรายการอะไร
ครับก็รายการของ Adidas ครับ
อืม
ค่ะ
แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับเพื่อเฟ้นหาเด็กเยาวชนคนไทยไปเชิญลูกฟุตบอลลงสนามที่ประเทศกรีซครับ
โอ้
ครับ
โอ้งานยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมคะ
ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
โอ้ยอลังการ
อืม สุดยอด
ที่ระหว่างอาร์เซนอลกับโอลิมปิกอสครับ
ค่ะ
โอ้โหนะฮะซ้อมหนักไหมอะตอนนั้น
โอ้โห
ครับตอนนั้นก็ฟิตตลอดเลยครับ
โอ้โห
ฮึบ
เอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้พึ่งอุ้ยพังอ่ะ
ยังไม่พัง
โอ้ยโอ้ยพังอ่ะ
Just give me myself back and don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay.